ผมลองเอานิ้วนางแล้วกันนะแต่จากนิ้วกลางก็เกรงใจไม่ผ่านนะ นิ้วชี้ครับ ว้าเป็นไง จากนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่า การล็อกประตูบ้านอะไรจะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะปึ๊บ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เอาสินค้าตัวหนึ่งมารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็จัดซื้อมานั่นแหละ ไม่ได้สปอนเซอร์จากใครเลย มาดูกันครับ นี่คืออะไรกุญแจครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะ น่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือบางทีลืมกุญแจ ไม่ได้เอาตัว ดอกกุญแจออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย ก็เผลอล็อกกุญแจไปเรียบร้อยแล้ว หรือบางทีก็แบบ เรียกว่าอะไร มันน่ารำคาญอะมานั่งไขดอกกุญแจถูกไหม วันนี้มันง่ายมากเลย คือมันเป็นกุญแจที่เขาเรียกว่าเป็น fingerprint lock นะครับ นี่ packaging มันเนาะ ก็สั่งมาจาก Shopee นั่นแหละนะครับ เอ่อบางร้านเนี่ย ถ้าตีกาเป็นมียี่ห้อหน่อยนะ ก็จะแบบ ขายกัน เก้าร้อย กว่าบาท แต่ตัวนี้ผมได้มาราคา ห้าร้อย หกสิบแปด บาทครับ นะ ก็ สามารถที่จะแอดลายนิ้วมือเข้าไปได้ทั้งหมด สิบ นิ้วนะครับ นี่ผมก็แกะมาแล้วนะ แกะมาดูข้างในมีอะไรบ้าง สาย ยู เอส บี นะผู้ผู้รับทำเพลงนะครับ ข้างในเป็นสาย ไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ มีคู่มือครับ ที่พวกเราชอบอ่านกันมาก แต่บอกเลยครับว่าครั้งนี้คุณต้องอ่านแน่ๆครับ เพื่อนๆต้องอ่านแน่ๆ รับรองเพราะว่า มันมั่วไม่ได้ไงนะต้องอ่าน แต่อันนี้บอกเลยนะครับว่าคราวนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครบเซตเลย แต่แดบอ่าภาษาจีนไม่ใช่ครับ อีกด้านหนึ่งเล่นมุกก็ไม่ขำ นี่ครับเล่นมุกไม่ขำเลย มาดูแล้วกัน คือเป็นภาษาอังกฤษ ก็มีไฟสถานะบอกนะ มันมีบอกอะไรบ้างตรงนี้นะ ตัวกุญแจล็อกนะครับ ตัว fingerprint ที่ เสียบสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ นะ <coughs> ครับ ประมาณนั้นนะครับ มีไฟ แอล อี ดี บอก หมายเลขสามตัวนี้ โดยไฟ แอล อี ดี บอกอะไรเราบ้างนะครับ ก็คือ <coughs> ถ้า low power จะเป็นสีแดงกระพริบ นะ ส่วนถ้า ชาร์จแบตอยู่ ก็จะเป็นสีแดงสว่างค้างนะครับ พอแบตเต็มก็ไฟสีแดงก็จะดับลง นะครับ เวลาที่เรา สแกนลายนิ้วมือโหมดเนี่ย เพื่อที่จะเก็บลายนิ้วมือเนี่ย ตัวไฟสีเขียวมันจะกระพริบนะครับ ส่วนถ้าปลดล็อกเรียบร้อยก็นะ หรือว่าทำการกดเอ่อกดเขาเรียกอะไร สแกนรหัสลายนิ้วมือเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวสว่างขึ้นมาติดนะครับ ค้าง นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการแบบเขาเรียกอะไร อธิบายแล้วมั่วเลย คือตอนที่เราเปิด ลายนิ้วมือแล้วต้องการจะเก็บลายนิ้วเพิ่มอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นจะเป็นสีเขียวค้างนะครับ แหมก็พูดซะงงเชีย ส่วน สีน้ำเงินสว่างขึ้นมานะครับ ก็ เป็นลายนิ้วมือครั้งแรกนะครับ ที่เป็นแอดมินนะครับ ครั้งแรก เพราะตอนแรกเนี่ยกุญแจที่ได้มาเนี่ยจะสแกนลายนิ้วมืออะไรก็ได้มันปลดล็อกหมดแหละนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการสแกนเพื่อเป็นแอดมินนั่นเองนะครับ ส่วนสีเขียวกระพริบหมายความถึงว่า เราสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีแดงสว่างค้างนะครับ ก็คือเราเข้าโหมดลบลายนิ้วมือทุกลายนิ้วมือออกจากตัวกุญแจนะครับ ถ้าเป็นสีแดงกระพริบก็คือสแกนไม่ผ่านนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ไฟมีประมาณนี้แหละนะครับ รูปแบบการสแกนครั้งแรกนะครับ first administrator finger record นะครับ ก็คือเราสแกนลายนิ้วมือค้างไปเนี่ยสามวิเดี๋ยวผมทำให้ดูแหละ <coughs> นะครับ แล้วก็ยกนิ้วออก มันจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบขึ้นมาแวบหนึ่ง จริงมันก็ไม่ได้สว่างค้างนะ ในคู่มือมันก็อธิบายแปลกๆนะครับ แล้วก็เราก็สแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ เพื่อยืนยันเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็สแกนซ้ำไปอีกสิบรอบนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ จากน้ำเงินจะเป็นเขียวเพื่อยืนยันว่าสแกนผ่านไปแล้วนะครับสิบรอบ ถ้าไม่สมบูรณ์สแกนแล้วมันไม่โอเคนะ เราจะสแกนซ้ำใหม่มันจะเป็นสีแดงไง ถ้าสแกนผ่านก็ประมาณนี้ เป็นสีน้ำเงินกระพริบนะครับ จากนั้นก็ลองทดสอบดูหลังจากที่สแกนครบสิบ สิบครั้งแล้วนะครับ ก็ก็สแกนได้ ก็ปลดล็อกได้ แล้วเราค่อยไป add ลายนิ้วมือเพิ่ม <coughs> สามารถ <coughs> ขอไปครับ add เพิ่มได้สิบลายนิ้วมือนะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งจริงผมก็ add ไปสี่ลายนิ้วมือแล้วนะ ก็คือนิ้วโป้งสองมือของผมนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งซ้ายขวาของแฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add นิ้วชี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ สุดท้าย delete หมดเลยนะครับ ก็คือจะเคลียร์ทิ้งเลย ก็คือสแกนลายนิ้วมือครับ ที่เป็นแอดมินเนี่ย ยาวไปเลยครับ หกถึงสิบ วินะครับ มันจะเข้าโหมดการเคลียร์ลายนิ้วมือทั้งหมดทิ้ง เป็นสีแดงเห็นไหมครับ ผมก็วางอีก ก็แดงเหมือนกัน มันมีเสียงเห็นไหม รู้เลยไม่ผ่าน แล้วเอานิ้วโป้งผม ปลดล็อกได้ ทีนี้อย่างที่ผมบอกวิธีการที่เราจะ add ลายนิ้วมือเพิ่ม สมมุติผมจะ add ลายนิ้วนิ้วมือนิ้วชี้เข้าไปแล้วกันนะ ล็อก ผมยืนยันก่อน อุ้ย ปลดล็อกแล้วนะ เออทำผิด <laughs> ขออภัย คืออ่านคู่มือทำแล้วก็ทำเลยอ่ะนะครับ กดค้างครับ กดค้างสามวิ อุ้ย หนึ่งสองสามอ่าไฟสีน้ำเงินขึ้นเห็นไหมครับ เรายืนยันลายนิ้วมือไปอีกทีหนึ่ง อ่าจะเห็นว่าสีเขียวกระพริบแล้วเนาะ นั่นหมายความว่าเราเข้าโหมดการสแกนลายนิ้วมือ อ่ะช้าไปครับ ไม่ยอมโมเดลทำโมเดลเมาส์ทำใหม่ทำใหม่ หนึ่งสองอ่าสีน้ำเงินแล้วนะ ผมยืนยันอีกที อ่ากระพริบแล้วครับ ยืนยัน หนึ่ง สองเพราะผมแอนนิ้วชี้ไง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และครั้งที่สิบครับ นี่คือการแอดที่สมบูรณ์แล้วนะ ผมลองเอานิ้วนางแล้วกันนะจากนิ้วกลางก็เกรงใจ ผมไม่ผ่านนะ นิ้วชี้ครับ ว้าเป็นไง จากนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่า การล็อกประตูบ้านอะไรจะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะปึ๊บ เห็นไหม ดูดีมากเลย ปึ๊บโอ้โหเป็นไงครับนิ้วโป้งข้างนี้บ้างอ่ะ อ่านะนิ้วชี้ข้างนี้ไม่มีนะ สีแดงครับ นิ้วชี้ข้างนี้ล่ะ อ๋อเป็นไงครับ ดูดีมาก ลองไปหาดูครับใน Lazada Shopee อ่ะมีดูเนื้องานดิเนื้องานใช้ได้นะ แต่ถ้าบอกว่าจะมาเทียบกับพวกเหล็ก ที่เป็นกุญแจแบบล็อกแบบจริงจังจริงๆอ่ะ ก็อาจจะเทียบกันได้ยากหน่อยนะ เพราะเนื้อเหล็กพวกนั้นจะแข็งกว่านะครับ แต่ก็ยอมรับแหละว่าเดี๋ยวนี้กุญแจบ้านเนี่ย ขโมยมัน สารพัดวิธีแหละครับ มันตอกกุญแจมัน เอาพวกไนโตรเจนเหลว ทำให้เหล็กมัน เรียกอะไรมันแข็งอะแล้วตอกทิ้งนะครับ หรือกุญแจผี ถูกไหมหรือเอาประแจมาซ้อนบล็อกกันสองอันแล้วก็งัดมันได้หมดแล้วครับ ดังนั้นในเรื่องของ safety ในบ้านในวันนี้ลำพังแค่กุญแจอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ มันต้องมีระบบ alarm sensor เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งไว้เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปหน้าแล้วกัน เป็นเรื่องของระบบ smart home ในบ้านที่มีฟังก์ชันการ alarm นะครับ มีเซ็นเซอร์ trigger ที่ประตูหน้าต่าง อย่างเงี้ยช่วยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อมัน action ทันทีเวลาที่ trigger ทำงานนะครับ ก็หมายความมีผู้บุกรุก มันก็จะร้องไซเรนเตือน ถ่ายวิดีโอ แล้วก็มี noti เตือนที่มือถืออย่างเงี้ย ก็น่าจะช่วยได้มากกว่า เพราะพวกนี้เวลาปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ร้องอะไรไง เพราะฉะนั้นขโมยก็เข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันสะดวกเวลาที่เราแบบ ก็ล็อกไว้ปลามๆอ่ะนะไม่ให้คนเข้าบ้านแต่ถ้าขโมยจะต้องการจะเข้าจริงๆอ่ะมันเข้าได้ครับ เราก็ต้องมีระบบอื่นเข้ามาช่วยอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือแทนกุญแจบ้านเรา ที่เราล็อกปกตินะซึ่งมันสะดวกดี ทิ้งท้ายไว้ครับ นี่ครับ มาเจ๋งไหม <coughs> โอ้ไออีกแล้ว ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เห็นเราชอบก็ช่วยกดไลค์ นะครับ Subscribe ก็จะดีมากครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ทราบครับ เพื่อนๆ จะได้รู้ว่าผมมีการอัปเดตคลิปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ